สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เกิดเป็นคน ต้องแหมหยิบหนังสือ ต้องขายเป็น
อืม อ่า
นี่นะฮะไม่ได้ขายหนังสือนะครับ <laughs> แต่หยิบมามันโดนใจตุ๊บตุ๊บมากคือผมเนี่ยเป็นคนที่ขายไม่เป็น
ค่ะ ฉะนั้นคนที่จะทำการค้าได้ต้องมี
ครับ ครับ
connection ไหม
โอ้สำคัญมาก
ถ้าไม่มี connection คุณขายได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าไม่มีการตลาด
อืม
การตลาดอย่างเดียวเราไปขายเขา
ครับ
มันก็ยังไม่ผูกใจเขาต้องมี connection
อ๋อ ความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
ผมรู้แล้วพี่พัชนีผมชัดเจนแล้ว ผมรู้ว่าเกิดเป็นคนต้องขายเป็น คือผมอยู่ขายไม่เป็น
อ่า
และผมรู้ว่าขาด สิ่งที่ขาดมากที่สุดก็คือการขายของเราเนี่ยนะฮะ
อืม
หัวใจอันดับหนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
ต้องมีความผูกพัน เมื่อไหร่มีความผูกพันกันนะ
แน่นอน อ่า
มันเป็นมันเป็นด่านแรกไง ไม่ใช่ว่าเออปุ๊บเราเราข้ามเราข้าม step หนึ่งไปเลย เราไม่ผูกพัน
อ่า
เราไปปุ๊บเราขายเฮ้ยคุณขอเอ่อขายอะไรนะยาสีฟัน สมมติขายยาสีฟัน ขายยาสีฟันเลย แต่ว่าเมื่อกี้พี่พัชนีกำลังพูดว่ามีความผูกพันก่อน
ยังยังไม่ขาย
แล้ว ยังไม่ขาย พอผูกพันปุ๊บแล้วมันจะขายได้ง่าย
อ่า ใช่
มันจะไปเรื่อยของมันอ๋อ step หนึ่งนี่คือนี่ครับเกิดเป็นคนที่ขายเป็นอันนี้ไม่ขายหนังสือนะไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวหนังสือชื่อมันโดน
ถ้าไปขายยาสีฟันพี่ก็จะโอ้อย่างนี้อย่างนี้
แต่มันแต่มันผูกพันกับตรงนี้มาก่อนไงพอผูกพันอันนี้สำหรับคนที่ไม่ไม่รู้จักกันเลย
ใช่แล้ว
วิชาลายมือสามารถที่จะเข้าไปไปเสริม
อืม
connection ของคุณได้นะฮะที่ว่าวิชา
แน่นอนค่ะ แน่นอน
connection
ค่ะ
อ๋อ
แล้วคุณก็จะเบื่อเพื่อนไปเอง <coughs> มันเยอะมาก
อ๋อ ครับเอาอย่างนี้ที่เราเกิดมาทั้งหมดนี้นะครับ คือเอ่อการค้าการขายเนี่ยครับผมว่าสำคัญมากนะฮะการค้าการขาย
ค่ะ แต่ถ้าเราผูกใจเขาได้สบาย
อืมอืมอืม
นะคะไม่ว่าคุณจะไปไหนก็แล้ว
ครับ
แต่ยิ่งต่างประเทศยิ่งชอบมากลายมือดีชอบมากเลย
ครับครับครับ ครับ ครับครับ
อืม
แล้วก็รู้แล้วก็บังเอิญรู้ตรงนี้แล้วว่าหนึ่งในเคล็ดลับของการค้าการขายก็คือผูกพันโดยการใช้ connection
อืม
ทีนี้ไอการค้าการขายในในในโลกยุคปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ
ผมว่ามีหลายท่านมากเลยครับ ที่ว่าขายขายของไม่เป็นน่ะแต่ว่ามันอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
โลกมันแบบว่าอะไรอ่ะเอ่อมันย่ำแย่มันจะคนทำคนหนึ่งคนควรจะต้องทำธุรกิจตั้งหลายอย่าง
อ่าเดี๋ยวนะคุณเก่งคนปัจจุบันนี้จะทำงานหน้าที่เดียวไม่ได้
ใช่ไหมฮะ ครับ ใช่ใช่ใช่
คุณจะกินเงินเดือนยังไงก็แล้ว แต่คุณจะต้องมีอาชีพเสริม
เออ มันจะต้องเสริมมันจะต้องต้อง
อ่าแล้วอาชีพนั้นจะต้องไม่ใช่อาชีพที่ลงทุนเยอะ
ไง อ๋อ
นะคะต้องเป็นซื้อมาขายไป
อืม
นะคะ สมมติคุณจะเปิดสวนอาหารเนี่ยไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
แต่คุณสามารถขายออนไลน์ได้ทำอาหารออนไลน์ขายขายพวกในลักษณะที่ส่งถึงบ้าน
ครับ ครับ
นะหรือเราไปเข้ากับแก๊ปอะไรพวกนี้ก็ได้
ครับ
แต่ว่าเมื่อคุณจะทำหนึ่งนะคะ
อืม
อาหารของคุณ
ครับ
ต้องพิเศษและไม่มีใครเหมือน ต้องมีจุดเด่น และต้องอร่อย ถ้าอาหารไม่อร่อยไม่มีจุดเด่นจบ
อืม อืม ของต้องดีด้วย
ของต้องดีต้องอร่อยราคาก็ยังพอคุยกันได้
ของต้องดีด้วยแล้วก็ต้อง โอเคสมมติว่าของดีแล้ว
อ่า
แต่มันอย่างที่บอกนะเมื่อกี้ที่เราขึ้นตั้งแต่ต้นคือขายไม่เป็นคนขายไม่เป็นมันในวิชาทางทางทางศาสตร์ทางลายมือนี่มันจะมีเส้นอะไรที่บอกว่าคนแบบนี้ขายเป็น
อืม อืม
เหมือนอย่างพี่พัชนีเมื่อกี้บอกพูดปุ๊บ เออผมทึ่งเลยเออมันผมเนี่ยจะข้ามขั้นตอนตลอดพอนึกจะขายก็ขายแต่ลืมขั้นขั้นตอนว่าต้องเอา connection ก่อน
และความเกรงใจเรามีไหมเขาก็จะไม่เกรงใจเรา
เออ เออเออ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
มีลูกศิษย์พี่อยู่คนหนึ่งนะคะที่จบไปอยู่ที่ขอนแก่น
ครับครับ ครับ ครับครับ
เขาขายเครื่องสำอางทางเน็ต
ครับอืม
แต่ว่าเขาขายถ้าใครซื้อครบเท่าไหร่ไม่รู้
ครับ
นะสามร้อย
ครับ
หรือกี่พันไม่รู้นะเป็นพันน่ะ
ครับ
ดูลายมือให้ฟรี
อ่า
แต่ถ้าซื้อสามร้อยหรือไงให้ถามข้อหนึ่ง
อ๋อเนี่ยมี
ขายดี
เออ มีการกักกักไว้อีก มีถามหนึ่งข้ออีก
อ่าถามหนึ่งข้อ
เออ
นะไม่ต้องมาเจอตัว
ก็ เออก็ใช้
เขาก็ใช้กะเอา
ใช้ความรู้บางอย่างเอาไปเชื่อมสัมพันธ์
ใช่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยพี่ทำก็ได้ว่า
โอ้
คนมาซื้อของพี่สา
อืม
ห้าร้อยให้ถามคำหนึ่ง
เออ
ถามมาทางไลน์ส่งลายมือมา
เออ เออ
คุณซื้อของพี่ และส่งส่งลายมือมาทางไลน์เดี๋ยวอาจารย์พัชนีดูแล้วตอบทันที
เออ เออเอาวิชา
แล้วคุณคิดว่าพี่จะขายดีไหม
เออใช่มันก็ต้องเพิ่มยอดนั่นแหละเออมันเป็นการเขาเรียกอะไรนะ
อืม เออ
คือเราเอาแต้มต่อซึ่งตัวเรามีทรัพยากรภูมิความรู้แบบนี้
อืม
เราไปเป็นแต้มต่อในสินค้าซึ่งอาจจะ
ใช่ค่ะ
สินค้าก็ทั่วๆไปใช่ไหมฮะมันมีของซึ่งเราเราหามาแล้วว่าเป็นของดี
อ่าอ่าอ่า ของดี
แต่มันแต่คนอื่นก็ขายของเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็หาวิธีแบบเชื่อมสัมพันธ์มี connection อะไรหรือว่ามีภูมิความรู้อะไรบางอย่างที่เอาไปแทรก
อืม ค่ะค่ะ
เพิ่มอ๋อเพิ่มมูลค่า
อืม
โอเคนะนี่คือคนที่ขายเป็นนะแต่ทีนี้มือล่ะฮะ
อืม ค่ะ
มือมือของคนที่ขายเป็นมันจะมีบอกไหม
โอเค
มีไหมฮะ
ฉะนั้นนะคะมือของคนน่ะนะคะที่ทำงาน
ครับ ครับ
connection เนี่ย
ครับอ่านี่ดู
มือของคนที่จะทำงานในลักษณะ
ครับ
ซื้อมาขายไปหรือ connection
ครับ
จะต้องมือซ้ายจะต้องมีเส้นเสาหลายเส้น
อืมครับ
เส้นเสาหลายเส้นในมือซ้ายเห็นไหมฮะ
ครับ
ขึ้นที่เส้นเสาขึ้นที่เนินเสา
ครับ
เส้นเสามีไม่รู้จะกี่เส้นอย่างนี้เขาเรียกว่าดวงเซลล์
ครับ ครับอ๋อ
ดวง marketing ดวงเซลล์ดวงซื้อมาขายไป
คือเส้นวาสนามีหลายเส้น
มีหลายเส้น
อืม
คือจะต้องติดต่อหรือเดินทางหรือ connection
ครับ
และแต่ละเส้นที่ขึ้นมาเกิด victory ทางนั้น
อ๋อ
คุณยิ่งติดต่อเยอะเงินมีอยู่ทั่วไป คุณไปตามหาเงินเอาเอง
อ๋อแล้วถ้าแล้วถ้าเขาไม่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 เดินไม่ออกไปหานู่นนี่
ไม่จำเป็นต้องหาก็ได้อยู่ที่บ้านแต่ยกโทรศัพท์ต้องมีไม่ต่ำกว่าสามเครื่อง
ยังไงต้องพยายามที่จะออกไป
ต้อง connection
ดวงมันกำหนด
ไม่ต้องออกก็ได้แต่ connection
ดวงมันกำหนดให้คุณต้องเป็นอย่างนั้นหรือว่า
เขาบอกว่าชีวิตคุณ จะมีเงินได้
ฮะ
จะต้องทำงานซื้อมาขายไป connection เขาบอกแค่นี้แต่เขาไม่บอกว่าได้เยอะได้น้อยอยู่ที่ความสามารถและอาชีพที่คุณทำ
แล้วคุณจะทำเองหรือเปล่า
อ่าถ้าคุณไม่ทำคุณไปทำงานที่ไหนเขาก็จะใช้ให้คุณไปทำงานหน้าที่นี้อยู่นั่นแหละ
อ๋ออ๋อก็ก็จะไปทำอีกแบบหนึ่ง
แล้วเสร็จแล้วใครรวยคุณไม่ได้รวยเจ้าของบริษัทรวย
อ๋อ
อ่านะคะแล้วมาดูมือขวา
อืมอืมอืม
มือขวาก็กำหนดมาว่า คุณจะต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันเส้นเสาในมือขวามีหลายเส้น
อ๋อ อ๋อ
คือชาติเนี้ยคุณจะต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันถ้าคุณไปเป็นลูกจ้างเขาเขาก็ใช้ตั้งกระสักกระเบือยันเรือรบแล้วก็เป็นงาน connection ทั้งนั้น
อ๋อ นั่นคือกรรมลิขิตมาแต่แต่ตัวเราเองก็สามารถที่จะลิขิตเองเองซ้อนอีกได้ว่าเราจะเป็นแบบไหน
ใช่ ใช่ ใช่
จะเป็นสไตล์บอกว่าเป็นลูกจ้างที่ให้เขาทำสากกระเบือ
แต่ถ้าดวงดี
เออ
คุณไปทำให้คนอื่นเขาคนอื่นเขาก็รวย
ครับ อ๋อ
นะคะคุณก็ไม่รวย
อ่า
แต่ถ้าเรารู้ตัวล่วงหน้าเราก็ต้องเลือกงานเรารู้ว่าจะทำอะไร
ครับ ครับ
ชะตาชีวิตถูกกำหนดมาแล้วอายุสิบขวบคุณก็มองเห็นแล้วว่าอ่ะแมวเข้าไปฉายนิดนึงอายุสิบขวบเขาก็มองออกมาแล้วว่าเมื่อเองอายุเท่านี้
อืม ครับ อืม ครับครับ
เงินจะดีจากงานติดต่อประสานงานเราต้องวางแผนแล้ว
ครับ
นะคะเกิดมาเนี่ยลายมือเนี่ย
อืม
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนค่ะแต่ว่าชาติหนึ่งเปลี่ยนทีตายเมื่อไหร่เกิดชาติใหม่ก็เปลี่ยน
ครับ อ๋อ
นะคะฉะนั้นมันจะอยู่กับเราไปตลอดชาติ
ทีนี้ผมสงสัยนิดหนึ่ง อย่างพี่พัชนีมีเส้นธุรกิจใช่ไหม
ใช่
นะฮะเดี๋ยวพี่ให้ให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งเส้นธุรกิจนะฮะ
อ่า
แล้วถ้าคนไม่มีเส้นธุรกิจนี่เขาจะทำแบบทำมาค้าขายได้ไหม
มือซ้าย ได้คุณก็ต้องเพิ่มหัวธุรกิจในตัวของเอง
อ๋อนี่นะเดี๋ยวให้ดูฮะเส้นธุรกิจฮะอันนี้อย่างพี่พัชนีจะเห็นชัดนะฮะเส้นธุรกิจที่เนินพุทธนี่ใช่ไหมฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ
เนินพุทธมันเป็นยังไงฮะเส้นธุรกิจแบบไหน
เป็นเส้นเส้นตั้งๆเป็นฝอยๆนี่เขาเรียกว่าเส้นธุรกิจ
อ๋อ
และพี่เป็นคนจอมวางแผนพี่จะคิดไอ้นู่นคิดไอ้นี่เอาไอ้นี่มาผสมไอ้นั่นเอาไอ้นั่นมาผสมไอ้นี่แม้กระทั่งตำราลายมือ
อ๋อ
พี่ก็วิเคราะห์และพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
เส้นธุรกิจดีกับไม่ดีเนี่ยต่างกันยังไงฮะ
เส้นธุรกิจดีจะเป็นเส้นตั้ง ถ้าไม่ดีก็ไม่มี
อ๋อ อ๋อไม่ดีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ถ้าไม่มีเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีเลยคุณมีการวางแผนไหม
อ๋อมีสมมติว่ามี
อ่ามีการวางแผนก็ยังดี
อ๋อแล้วถ้าไม่มีทั้งทั้งไม่วางแผนด้วย
นะคะ อ่าทั้งไม่วางแผนโอเคนั่นก็โง่ไปจุดหนึ่งแล้ว
อืมแล้วต้องไปเสริมยังไง
นะคะก็ไปดูสมองอีก
อ๋ออ๋อมัน
สมองออกทางไหน
มันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้มันมีตรงจุดอื่น
ใช่ อ่ามีตรงจุดอื่นอีก
อืม
นะคะก็ต้องไปดูสมองการวางแผนออกจุดไหนแต่มันก็เสียคะแนนออกไป
อ๋อก็เรียกว่าต้องใช้ความพยายามมากขึ้นว่างั้นเถอะ
เข้าใจไหมฮะ ใช่อ่าใช่
ถ้าคุณไม่มีแรงสนับสนุนจากต้นทุนที่ธรรมชาติมอบให้
อ่า แล้วก็ถ้ามีนี่อีกเส้นผลงานอีก
อ๋อ
อ่าเส้นผลงานดี
อ๋อ
นะคะเส้นผลงานดีก็ต้องดูว่าพลังของเส้นมีไหม
มันต้อง ก็ต้องดูเป็นองค์ประกอบใช่ไหมฮะ
ต้องดูหลายอย่างแต่ถ้าครบคุณก็ได้คะแนนเต็ม
อ๋อ อ๋อ
อ่าอย่างนี้สวยถ้าไม่ครบคุณก็ถูกทอนออกเหมือนเข้าห้องสอบอ่ะคุณก็มีคะแนนเท่าไหร่ก็โดนทอน
อืม เออ เอา เอาละครับเรียกว่า
นะแล้วแล้วถ้าไปเจอลายมือในลักษณะนี้นะคะ
เออเอาเสริมหน่อยนิดหนึ่ง
อ่าไปเจอลายมือในลักษณะ
เวเวลายังมีได้ใช่ไหมแมวสักนิดใช่ไหม
ไปเจอลายมือในลักษณะนี้ด้วย
อ่าได้ใช่ ครับ อ๋อ
เห็นไหมฮะ อันนี้ลายมือขาดด้านขวา
อ๋ออุ้ยนี่สวย
อ่าโอเคมีความรับผิดชอบงานดี
โอ้ถ้ามืออย่างเงี้ย
นะ
เราจะ
คุณเก่งว่าคนนี้มีความรับผิดชอบงานไหม
นี่นี่เขาเรียกว่าเป็นเส้นและตรงเลยเนี่ย
อ่าเส้นตรงลายมือขาด
ลายมือขาดก็ต้องรับผิดชอบดิ
อ่าต้องรับผิดชอบแต่พอไปมองอีกที
มีอะไรครับ
ขาดซะแล้ว
โอ้ถ้าไอ้หมุนเห็นยาก
เชือกเส้นนี้ว่ายาวมันขาดแล้ว
โหนี่เห็นยากมากเลยนะมันดูละเอียดมาก
เออฉะนั้นการดูเนี่ยนะคะต้องใช้ต้องใช้แว่นขยาย
ต้องละเอียดมากเลย อย่างนี้ถือว่าขาดแล้ว
ขาดแล้ว
ถ้าขาดหมายถึง
ถ้าขาดไว้ก็เหมือนเชือกที่ว่าใครว่ายาวมันขาดไปแล้วความรับผิดชอบก็ลดลงไปแล้ว
อ๋อ
นะถ้าเป็นมืออย่างนี้ปุ๊บ
อ๋อ
ความรับผิดชอบก็น้อยลงไปละ
อ่า
วางแผนก็มีกระจึงหนึ่ง
อ๋อ
อ่าร่องผิวหนังก็หยาบ
อืม
การวางแผนก็ไม่มีแทบจะไม่มีเลย
แล้วถ้าคนที่อยากจะค้าขายทำไง
เออ
เพราะต้องค้าขายอะในในในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ค้าขายไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวฟังพี่
เออ
คนนี้เนี่ยเสียไปแล้วหนึ่งการวางแผนเสีย
ครับ
ความรับผิดชอบงานเสียเครื่องหมาย victory ไม่เกิด
ครับ
นะคะร่องผิวหนังหยาบ
อ่า
เห็นไหมฮะ
ครับ
ใจก็ร้อน
โอ้ยอ๋อขาดเหมือนกัน เส้นเส้นชีวิตเส้นชีวิตสั้นใจละขาดใจร้อน
เส้นชีวิตกันขาด ฉะนั้นคนนี้จะรวยมีโอกาสรวยนะ
ครับยังไงก็รวยได้อ่ะ
มีโอกาสรวย
ครับ
ไปวิชาชีพอย่างเดียวมือเหมือนเพื่อนพี่ที่มันรวย
อ๋อ
แม่มันทำลูกชิ้นขายอ่ะลูกชิ้นเก่งมันก็ทำลูกชิ้นกับแม่แบบแม่มัน
มือขนาดนี้ยังรวยได้เลย
อ้าวก็มันเอ่อพี่ก็วางแผนให้มันบอกลายมือเองเก็บเงินไม่อยู่
เอาแล้ว อ๋อไปทำวิชาชีพไปทางอะไรอย่างนี้แทน
อ้าวก็ขายลูกชิ้นไงแล้วก็ทั้งโรงงานลูกชิ้นขึ้นมาไง
เออใช่ ใช่ใช่ใช่คือ
แล้วลูกชิ้นเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องอ่ะ
ผมรู้เกิดเป็นคนต้องขายเป็น
แล้วแล้วแล้ว
มันมันมันไม่อาจจะไม่ใช่เป็นต้องขายแบบขายแบบเซลล์ขายแบบเยอะๆใช่ไหม
เขาไม่ได้เขาเขามือเขาไม่สวย
ต้องขาย ขายแบบผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่ง
ฟัง ฟังนะคุณเก่ง
ครับ
มือไม่สวยมึงจะสะเอะไปขายเองทำไมมึงเป็นที่เป็นผู้ผลิตแล้วจ้างเซลล์ที่ดวงดีมาขายสิ
อ๋อแน่อ๋อ
เอาคนดวงดีมาช่วยเรา เองก็ไม่ต้องออกไป
เออ เออ
แล้วเงินหยาบอ่ะใช้ร่องผิวหนังหยาบทำไงเก็บเงินไม่อยู่เขาบอกว่าเก็บเงินไม่อยู่เองก็อย่าเก็บเงินเองก็ไปเก็บที่ดิ
อ๋อ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาปรึกษาพี่พัชนีได้ไม่ต้องกลัวว่ามือตัวเองไม่สวยเป็นยังไงนะมาวางแผน
อ่า
นะ
เก็บเงินไม่อยู่
ครับ
ก็เองก็บอกใครที่ว่าไม่มีเงินครับผมมีแค่พอใช้พอจ่ายแต่ที่ผมมีสามร้อยไร่อ่ะ
เออ เออ เออพูดถึงนี้อันนี้ผมว่าดีนะพี่พัชนีอาจจะมีบุญเรื่องนี้นะเพราะพี่พัชนีจะเห็นที่เห็นชัดมากเลยนะฮะคือนอกจากความเป็นนักสู้ของพี่พัชนีนะสู้ทุกอย่างที่ขวางหน้านี่นะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็พี่พัชนีก็จะมีเส้นวางแผนคือสู้แบบฉลาดด้วยนะฮะเส้นวางแผนนี่นะฮะแล้วพี่พัชนีเอาเอาความสามารถตรงการวางแผนนี่ไม่ใช่แค่ช่วยชีวิตตัวเองนะฮะ ท่านจะเอา มาวางแผนให้คนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะให้คนอื่นไปได้ดีแล้วแล้วคนที่มาดูลายมือกับพี่พัชนี
อืม
จะต้องได้รับการช่วยเหลือเป็นการวางแผนให้กับให้หาทางออกได้ทุกคนหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใครเข้ามาหาพี่เนี่ยนะคะ
เออเออ
ทางออกเนี่ย มันมีทางออกแต่บางคนก็เดินอย่างสง่าผ่าเผยบางคนก็ต้องมุดท่อออก
ครับ
จะออกไม่ออกเรื่องของคุณ
มันต้อง มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งในยุคนี้นะฮะยุคโควิดนี่แต่คิดว่าผมว่างอมืองอเท้าไม่ไม่ดีแน่นะฮะ
ค่ะ ทำอาชีพเสริมค่ะทำอาชีพเสริมนะคะ
นะฮะ เออหาอาชีพเสริมหรืออะไรแล้วแต่ลองมาปรึกษากับพี่พัชนี
หนึ่งนะคนเราจะรอดตรงนี้ก็คือหนึ่งหาอาชีพเสริม
ฮะ ครับ
นะคะซื้อมาขายไปหรือมีวิชาชีพ
ครับ อืม
สองไอ้สองแล้วนะสาม
ครับ
ต้องรู้จักประหยัด นะคะ
ครับ
จะกินจะจ่ายอะไรไม่ใช่ให้อดนะ
ครับ
เอ่อพอกินพอใช้
ครับ
อะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
ซื้อของก็ซื้ออย่างระมัดระวัง
อืมครับ
เสื้อผ้าก็ใส่พอสมควรไม่ต้องไปเอาสินค้าแบรนด์แล้วก็ไม่ต้องไปอายใคร
ครับ ครับ อืม
เราไปทำงานเราก็แต่งตัวเรียบร้อยตามสไตล์ของเราตามความเหมาะสม
ครับ ครับ
นะเวลาพี่อยู่บ้าน พี่ก็แต่งตัวของพี่ธรรมดาถ้าลูกค้ามาอยู่กับหาพี่เวลาพี่เข้าไร่เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วใช้ไม่ได้พี่ก็ใส่เข้าไร่
ครับ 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 อืม
แต่เวลาถ้าพี่ไปงานใหญ่พี่ก็จะเป็นคุณหญิงคนหนึ่ง
ครับ อ่า
ใช่ป่ะ
นะ
ใช่ไหมมันตามสไตล์
เรียกว่า นะเปลี่ยนไปได้ตามสภาพนะฮะ
ปาอาเปลี่ยนไปตามสภาพ
แต่จิตวิญญาณของพี่พัชนียังอยู่เหมือนเดิมคือ
ค่ะ
ความเป็นนักสู้แล้วก็พร้อมที่จะวางแผนที่จะช่วยทุกท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ มีเส้นลายมือวางแผนนี่
ฉะนั้นบางคนมาอาจารย์พัชนีทำไมแต่งตัวอยู่บ้านไม่เหมือนออกรายการคุณมาดูลายมือใช่ไหมแต่งตัวไม่สวยแต่พลังเยอะนะ
ไม่ได้เอามาช่วยตัวเอง เออ อืม นั่นนะ
แต่ถ้าแต่งตัวสวยเนี่ยอย่างใส่ขนตาปลอมเนี่ยพลังมันจะไปอยู่ที่ขนตาปลอมเยอะ
เออจริงเพราะว่า คือมัวแต่แต่งตัวไง
ว่าแต่แต่งตัว
แล้วแล้วผู้หญิงแต่งตัวเนี่ยครับขอโทษครับ
มันต้องห่วงสวย
ชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าจะเสร็จดีนะหมดพลังไปแล้ว
ใช่ แต่ของพี่เนี่ยพอตื่นมาปุ๊บพี่ล้างหน้าแปรงฟันหนังกระติกรวบผมปุ๊บลูกค้ามาดูพี่ไม่ห่วงตัวพี่ห่วงแต่มือคุณไงฉะนั้นยิ่งอาจารย์พัชนีมือไม่สวยไอ้
เออ แต่งไม่แต่งตัวไม่สวยคุณจะยิ่งได้ประโยชน์
ไอ้แต่งเนื้อไม่สวย คุณได้ประโยชน์เพราะพี่จะไม่ห่วงอุ้ยขนตาปลอมมันจะหลุดหรือเปล่าวะ
เออ เออยิ่ง
ผมมันจะเสียทรงไหมไม่สนใจ
ยิ่งมาวันไหนพี่แต่งตัวโทรมนะฮะยิ่งคุณยิ่งได้ประโยชน์ยิ่งวันไหนแบบว่าถอดเสื้อผ้ามานี่นะยิ่งได้ประโยชน์กระโจมอกมานี่โอ้โหคุณคุณได้ประโยชน์เต็มที่เลยนะ
อ๋อนั้นช่วยเหลือเต็ม
อ้าว อ้าวแมวแมวแกว่งแล้วอ้าวโอเคสำหรับคลิปนี้
อืม
ใครที่อยากจะมาเรียนศาสตร์ทางความรู้พี่พัชนี
ห้ากันยา
ครับ
ห้ากันยาหกกันยา
ครับ
รอบวันเสาร์กับรอบวันอาทิตย์รอบละยี่สิบท่านสมัครได้ตั้งแต่วันนี้
ครับ ครับ
นะคะก็ นัดเวลาได้นะคะปกติแล้วก็คือ พฤหัสศุกร์จันทร์
ครับ
เสาร์อาทิตย์สอน
อืม
แต่วันที่ห้าที่หกกรกฎาคมนะใช่ไหมแมวห้าหกกรกฎาคมที่เขาหยุดกันหลายๆวันเนี่ยดูเสาร์อาทิตย์จันทร์
อ๋อ อืม
นะถ้ายังไงก็โทรมาถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง เจ็ด เก้า พัน
ครับ
ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง ห้า ห้าพัน ค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้ผ่านพ้น อุปสรรคจากโรคโควิดไปขอให้ผ่านพ้นเรื่องอุปสรรคทั้งหลายแหล่
ครับ
นะคะเดินตามรอยพระพุทธองค์ปฏิบัติ ท่องคาถาช่างมันแล้ว
อืม
ภาวนาไว้ตลอดทำจิตให้นิ่งให้สบายอย่าเครียดไม่ได้เครียดไม่ได้ที่มีปัญหา
ครับ ครับ ครับ
พบกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ